ออกซิเจน sat เหลือแค่50กว่าแต่หัวใจพุ่งทะลุไป130ไปแล้วอ่ะ
ฮะ เป็น stroke วะพี่
stroke ไปแล้ว stroke ไปแล้ว
stroke ไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ stroke เกิน4 ชั่วโมง
เขาเพิ่งมาเจอไง
เกิน4 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม
stroke ไปแล้วล่ะ ที่เปิดอยู่ขวามือเลย เรามีเครื่องวัด BP ใช่ไหม
มีครับ
โอเคโอเค
สวัสดีครับ
ล็อกแล้ว
โอ้ย
ฮัลโหลครับ
เอาสิ
2511ครับ นาย ถูกต้องครับ เดี๋ยวกำลังวัด BP ให้อยู่ครับ
ทางถามให้หน่อยเดี๋ยวว่าอยู่ช่วงไหนของท่าไทย33อ่ะ
เข้าตรงเข้ามาอย่างเดียว
อาชีพปิ่นเกล้าจากสี
ปิ่นเกล้าออกว่ะ
อาชีพปิ่นเกล้าจากสี
มี suction ไหมพี่
ไม่มี
แก้บ้านท้องติหรือไม่เธอไทยแก้ไข
น้ำลายไหลเต็มเลย
ท่าพระ13รัชดาท่าพระ13อาสาสมัครร้องฝ่ายฟ้าชาย56 ปี
advance ออก
ไม่ตื่นเป็น
error แสดงว่าต่ำเกิน
พัก43ถูกต้อง
จับตูนเทระวันเปลี่ยน
ประสานโซน3จัดรถวันสี่กรณีท่าไทย33เปลี่ยน
ม่านตา fix เลย ม่านตาหดเข้ารูเข็มเลยพี่ แจ้งเอราวัณได้ไหม ม่านตาไอ้ pupil fix เป็นรูเข็มเลยพี่
ตอน20 23
ชีพจรเต้นแรงอยู่นะ
เจอตอนกี่โมงครับ
ชีพจรส่วนปลายยังวัดได้นะครับ
on mask เนาะ on mask เนาะ
on mask ครับผม มีน่าใช้ oral airway นะมี OPA ไหมครับ OPA
เร็วได้หน่อยนะครับเข้ารัชดาท่าพระ11มาถึงแยกรถบางกะเลี้ยวซ้ายตัว15
ใส่ OPA ครับผมโอเค
ถูกต้องเข้าซอย11มาถึงวัดบางกะแยกวัดบางกะเลี้ยวซ้ายมาตัว15
โอเคครับ
ขอเลี้ยวซ้ายนิดนึงครับคนไข้หมดสติแล้ว
แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อย่างนี้เลยครับผม แล้วก็ on OPA ให้ครับ
ได้ ขอบคุณครับ
เราใช่ไหม
Precaution เยอะมากเลย
นี่เราด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ 7 โมงค่ะ
7 โมงหลังจาก7 โมงคือไม่เจออีกเลยมาเจอตอนทุ่มครึ่งใช่ไหมโอเคตามนั้น เดี๋ยว
พร้อมไหมครับ
เขาสั่งออกที่นะ
โอเคครับ
มาเลยมาเลยมาเลยพี่ฝากไปอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย ด้านหน้าซ้ายขวาได้ซ้ายขวาหน่อยนะครับ โอเคครับ
ตามมาเสียงหัวเลย